นี้นะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อ และคันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อหน้าตาไม่ได้ต่างกันนะออปชั่นไม่ได้ต่างกันนะคะ จะต่างกันตรงไหนนะคะ ต่างกันตรงที่นะคะหนึ่งนะคะ ถ้าสีนี้นะคะจะเป็นสีพิเศษนะคะ จะอยู่ในเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อป่ะ
ตัวตัว four wheel ค่ะ
อ่าจะเฉพาะเฉพาะตัว four wheel นะคะ แล้วสองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยชาร์จเต็มถังแรงม้านะคะจะอยู่ที่ คือถ้าชาร์จเต็มถังนะคะ จะวิ่งได้อยู่ที่หกร้อยยี่สิบกิโล
หกร้อยสี่สิบค่ะ
หกร้อยสี่สิบกิโลนะคะ แรงม้าเท่าไหร่คะคุณกิฟต์
อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสองแรงม้าค่ะ
อ่าศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่คะ
จะอยู่ หกจุดเจ็ด วินาทีค่ะ
หกจุดเจ็ด วินาทีนะคะสำหรับตัว four wheel นะคะ ก็คือถ้าชาร์จเต็มถังนะคะ ก็จะวิ่งได้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบกิโลนะคะ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดเก้าหก นะคะ แล้วก็ถ้ากรณีที่ชาร์จเต็มถังเออเมื่อครู่นี้บอกไปแล้วเนาะว่าได้ที่ห้าร้อยเก้าสิบสำหรับแรงม้าอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบหกแรงม้านะคะ ต่างกันเพราะว่าตัวนี้มันมีมอเตอร์สองตัวในการปั่นไฟนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ แล้วตัวนี้จุดเด่นเขาคือท้ายกระบะค่ะ ไปชมเลยค่ะอ่ะนะคะ ดูภายในก่อนเลยค่ะ ภายในเหมือนกันนะคะ ดูคันนี้ก่อนเลยค่ะอนุญาตนะคะ คุณนิวพาชมนิดนึงเอามาค่ะ
คันนี้นะคะ
ภายในกว้างมากนะ และเอ๋มีทำรีวิวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวคอนเทนต์น่าจะออกประมาณวันจันทร์วันอังคาร
ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะคะ หน้าจอจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง นะคะ จะเป็นตัวหน้าจอเป็นแบบ Sunflower นะคะ สามารถปรับเอ่อเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว Heads Up Display ค่ะ แล้วก็ออปชันจะมีตัวเอ่อ Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ จะมีที่วางแก้วค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็น Panoramic Glass Sunroof นะคะ จะมีตัวม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ
ดูคันนี้นิดนึง เดี๋ยวนะคะอ่ะปิดประตูค่ะนะคะ ภายในนะคะเลือกได้นะคะเบาะสีดำหรือว่าเบาะสีน้ำตาลค่ะ พอดีคันนี้เอ๋ใช้งานนะคะ ขับมานะคะ ก็เลยอาจจะเลอะเลอะนิดนึงนะ ฝนตกนะ ก็คือเลือกได้นะคะ ภายในนะคะ ภายในแล้วก็ด้านหลังกว้างขวางมากนะคะ ขับเองก็มันขับข้างหลังรกนิดนึงอ่ะให้ดูก็ได้ค่ะรกๆ <laughs> นะคะ อันนี้ไม่เฟคค่ะไม่เฟคค่ะ ของจริงใช้งานจริงนะคะ แล้วเรามีทำคอนเทนต์ไว้แล้วติดตามชมเลยนะคะ คอนเทนต์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าว้าวมากเพราะเมื่อเมื่อเช้าไฟดับที่รีสอร์ทสรุปมานั่งรีดผ้า มานั่งไดผมกันอยู่ที่ท้ายรถจริงๆ ติดตามดูเลย แล้วก็เมื่อวานนี้เราทำเราแคมปิ้งกันปิกนิกกันนะคะ ย่างบาร์บีคิวหุงข้งหุงข้าวกันท้ายรถเลยค่ะนะคะ แล้วก็นอนกันในรถเลยอะ นี่ค่ะอ่ะ คุณกิ๊ฟต่อเลย
ค่ะ ภายในนะคะ พอมาถึงด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ มีเอ่อสาย ยู เอส บี เป็น Type C ให้นะคะ
มีทั้ง Type C แล้วก็ Type A
ใช่ค่ะ Type A ก็จะอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็
ลำโพงนี่สุดยอดเลยนะ
ลำโพง สิบแปด ตัวเลยค่ะคุณเอ๋
เครื่องเสียงวิบวับวิบวับมากแล้วชอบมากโหมดโหมดเมื่อวานเราโหมดแคมปิ้งกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมี ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี Ambient Light นะคะ สามารถปรับโหมดได้ตามจังหวะไฟนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ สองร้อยหกสิบห้า สีค่ะ
เอาละค่ะ เอส ยู วี ทั่วไปนะคะก็คือเอ่อเราเวลาเราเอ่อเดินทางขนของ
ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ เอ่อ ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบ เอ่อ สัญลักษณ์นี่ อี ศูนย์ เจ็ด นะคะ แล้วก็ไฟก็จะใหญ่ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดด้านหลังให้ดู
รูปทรงแบบบอกเลยว่าหล่อ่ล้ำมาก
นี ค่ะ
นี่เปิดอย่างนี้ค่ะ
สามารถปรับ ปรับโหมดการฟังก์ชันการใช้งานได้นะคะ
คุณนิวมา มาลองดูหน่อยไหมคะคุณนิว เห็นไหมคะว่าตรงกระจกเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีกระจกกั้นกลางนะคะ
ตัวกั้นกลาง
ถ้าในกรณีที่เราขนสัมภาระใส่นะคะ ตัวนี้นะคะคุณนิวคุณนิวทำสวนทุเรียนใช่ไหมคะ บางทีไปสวนทุเรียนเนี่ยเราบางทีก็จะมีคนงานนะคนงานส่วนใหญ่บางทีเขาไม่ค่อยกล้าขึ้นรถเราเพราะเขาบอกว่าเขาเหงื่อออกเยอะใช่ไหมคะเมื่อเมื่อคู่นี้ที่เราเจอเนาะเราสามารถขนคนงานขึ้นบนนี้ได้โดยที่เขาแบบว่าไม่ตะขิดตะขวงเลยนะคะเพราะว่ากลิ่นมันก็จะไม่เข้าไปข้างในนะคะเนี่ยค่ะก็คือสามารถเปิดได้นะคะตรงนี้นะคะ รับน้ำหนักนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะกิ๊บมาเปิดตรงนี้นะ
ค่ะ
ตรงนี้จำไม่ได้เปิดตรงไหน นะคะตรงนี้กดกดปุ่มนี้ได้อยู่อ่ากดปุ่มนี้ได้อยู่
อ๋อ อ๋อนี่ค่ะ
นะคะ รับน้ำหนักนะคะสำหรับตรงด้านตรงนี้นะคะได้ที่สามร้อยกิโลตรงนี้นะคะตรงที่ยื่นออกมานะคะและรับน้ำหนักนะคะสำหรับตรงด้านนี้ ได้ที่หกร้อยกิโลนะคะถ้าคนงานทั่วไปเราตีเราตีถัวเฉลี่ยสักคนละหกสิบกิโลแล้วกันนะคะก็ได้อยู่ประมาณสักสิบคนละนะคะก็คือขึ้นไปยืนได้เลยนะคะสามารถพาเขาเดินทางได้นะคะแล้วก็ถ้าขนของอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าทุเรียนที่สุกเนี่ยเมื่อวานเทสแล้วนะคะถ้าทุเรียนที่สุกสุกเลยนะคะแต่ว่าทุเรียนที่สุกหรือถ้าห่ำๆเนี่ยกำลังโอเคนะพี่ว่าได้แต่ถ้าทุเรียนที่แบบสุกแล้วเนี่ยเอาใส่เนี่ยเมื่อวานนี้เอาใส่แล้วกลิ่นเข้าค่ะนะคะแต่ว่าแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้ากลิ่นเบาๆกลิ่นแบบไม่ได้อะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่เข้านะคะก็ถือว่าได้โหมดส่วนตัวนะคะตรงนี้นะคะหรูหราเลยนะสบายเลยสะดวกสบายแล้วคราวนี้นะคะขนทุเรียนได้สบายเลยหกร้อยกิโลได้กี่ลูกคะ
โอ้ยประการก็ตีไปลูกละสักสี่โลครับ
ตีไปลูกละสี่โลก็ได้เยอะอยู่นะอ่านะคะก็ขนได้จุใจเลยแล้วข้อสำคัญเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยถามมาว่า
โลเยอะอยู่ครับ
ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยแล้วเดินทางระหว่างขับขี่จะมีปัญหาไหมนะคะที่คุณนิวถามมาใช่ไหมคะไม่มีปัญหาทีนี้บางทีก็จะกลัวเพราะว่าจันทบุรีเนี่ยฝนตกเยอะนะคะเวลาฝนลงมาปุ๊บเนี่ยกลัวเข้าของเสียหายไม่ต้องกลัวค่ะเขามีเซ็นเซอร์ นะคะคือมีเซ็นเซอร์พอฝนตกปุ๊บเขาจะมีเซ็นเซอร์เขาจะปิดให้เองอัตโนมัติเลยค่ะนะคะค่ะอันนี้ก็คือจุดเด่นของเขาแล้วบอกเลยนะว่าต้องติดตามคลิปที่เอทำนะคะเดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปออกมาคาดว่าน่าจะวันอังคารนะคะสำหรับการใช้งานของ อี ศูนย์ เจ็ด แบบเต็มๆนะคะมาดูคันนี้ไหมบอกเลยนะ ของนี่แบบแน่นๆเลยเปิดยังไงนะจำไม่ได้ อ่ะนะคะ อ่านะคะนี่ใส่ของกันมาเยอะนะคะเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ใส่ของกันมาแน่นๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพวกอาหารทะเลค่ะปลาหมึกกุ้งหอยปูปลานะคะน้ำพงน้ำพริกนะคะปลาลงปลาร้าอยู่ในนี้หมดค่ะเพราะเมื่อคืนนี้เรามาแคมปิ้งกันนะคะทุกคนนี่เลยอันนี้เปิดให้สุดนะคะ นี่แน่นๆจุกๆเลยค่ะนะคะสนใจทักมานะสายแคมปิ้งสายทำงานนะคะสายชาวสวนนะคะหรือว่าสายพ่อคงพ่อค้าออนไลน์นะคะแม่ค้าออนไลน์นะคะก็เอบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะสามารถที่จะคือขับแบบหรูหราได้ แล้วก็บรรทุกได้ด้วยนะคะขนบรรทุกได้สายพ่อคงพ่อค้าออนไลน์เพราะว่าเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวก็จะมีพ่อค้าออนไลน์ที่จะมาทำคอนเทนต์กับเรานะคะเพราะว่าเขาซื้อมาเขาซื้อไปเพื่อขนของเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาได้โหมดส่วนตัวความเป็น วี ไอ พี ภายในด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสอนการใช้งานอย่าลืมนะคะตอนนี้นะคะ อ่ะ นี่นี่ ใครจองตอนนี้นะคะห้าร้อยคันแรกเท่านั้นนะคะก็คือแถมจักรยานไฟฟ้านะคะมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน พร้อมโดรนอ่ะเอาโดรนให้ดูหน่อยค่ะ นะคะพร้อมโดรนนะคะ แล้วก็ บัตรกำนัลของโลตัสปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมบัตรกำนัลโลตัส
มูลค่าสองร้อย
อ่ามูลค่ารวมนะคะทั้งจักรยานไฟฟ้าโดรนนะคะแล้วก็ คูปองบัตรกำนัลนะคะของโลตัสนะคะมูลค่ารวมอยู่ที่ หกหมื่น บาทแค่ห้าร้อยคันแรกเท่านั้นนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะหลายร้อยคันแล้วอะค่ะทุกท่านใครสนใจทักมาแล้วก็ราคานะคะพูดเลยว่าราคาดีมากนะคะตอนนี้ถือเป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวเนาะ ขับสอง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทและขับสี่ หนึ่งล้านเก้าแสน เก้าหมื่นบาทแต่ถ้าสีนี้เพิ่มอีก สามหมื่น นะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะใครสนใจทักมาแล้วอย่าลืมนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีเธอไปไกลๆให้เห็นสองคันเลยนะ เอาละค่ะ พี่น้องชาวจันทบุรีเตรียมตัวพบกับตัวเป็นๆกันได้นะคะสำหรับรถไฟฟ้าซึ่งเราจะขนมาเป็นกองทัพนะคะมาเสิร์ฟให้พี่น้องชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงชมกันถึงที่ เซ็นทรัลจันทบุรี ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เราพบกันแล้วพบกันค่ะกับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด ตัวเป็นๆให้ท่านมาชมกันถึงที่และรอบนี้ อาจจะมีกระบะฮันเตอร์ซึ่งเป็นคันแรกในไทยที่มีทั้งใช้ทั้งระบบไฟฟ้าและน้ำมันมาให้ท่านชม เอส ศูนย์ ห้า ก็มาอย่าลืมค่ะรอบนี้รถที่ท่านยังตั้งตารอและยังหาชมบนท้องถนนไม่เจอจะเจอกันที่เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะนะคะสนใจทักมาเลยค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือลูกค้าอยากสัมผัสรถตัวจริงที่โชว์รูมได้นะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่รามอินทรากมสิบสี่ ใกล้ๆแยกมีนค่ะ
และอย่าลืมติดตามช่องใหม่เอด้วยนะคะเพราะต่อไปนะคะดีพอเราจะแยกไลฟ์แล้วหลังจากถ้าเราไลฟ์ได้เมื่อไหร่นะคะเราจะแยกไลฟ์นะคะก็คือจะเป็นสองช่องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะรถดีๆเท่ๆหล่อๆนะคะรถไฟฟ้าดีพอหลากหลายรุ่นพร้อมแคมเปญดีๆที่ A Deepal AEY EV สาขามีนบุรีนะคะติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ A E R Deepal AEY EV Minburi นะคะเอาละค่ะคุณนิวขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณพ่อขอบคุณนะคะนี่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 ของฝากเต็มเลย ของอ๋อเราลืมเรามีอันนี้ด้วย นี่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 อ๋อขอโทษขอโทษอ่ะเชิญค่ะคุณนิว นะคะก็คือ อ่าลูกค้าที่ซื้อรถดีพอจาก A เอ อี วาย อี วี Minburi ท่านจะได้รับ หมอนใบเดียวในโลกและล่มนะคะร่มคุณเอ๋นะเท่ๆนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นรูปของลูกค้ากับครอบครัวที่ลูกค้าส่งมาให้นะคะพร้อมสโลแกนพร้อมรูปรถนะคะของลูกค้านะคะก็คือจะได้หมอนใบนี้ด้วยนะคะก็คือคุณค่าทางจิตใจนะคะเอาไว้แบบหยิบหมอนมาก็นึกถึงคุณเอ๋นะอ่ะยังมีคุณเอ๋ดูแลนะไม่ต้องห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในนี้จะมีคุณเอ๋คอยยืนกลางปีกอบอุ้มด้วย <laughs> มีสโลแกนด้วยค่ะรบกวนอ่านสโลแกนให้ฟังหน่อยค่ะ
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deepal AEY EV Minburi ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
จ้าสนใจอย่าลืมนะคะทักมาค่ะบาย เอาบายบายหน่อยเด็กๆอ่ะ <laughs> ดูรถหน่อยค่ะชอบแบบไหนทักมาได้เลยนะจ๊ะ ของแถมมูลค่า หกหมื่น บาทเลยนะคะ